สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมาเล่าประสบการณ์ที่ฉันได้ไปเจอมาตอนอยู่ต่างจังหวัดบ้านสามีค่ะ อาจจะเพราะเหตุการณ์นี้สามีจึงพาฉันได้ย้ายออกอยู่กรุงเทพและคงไม่ได้กลับบ้านเขาอีกแล้ว เรื่องก็ย้อนไปประมาณ 5 ปี ตอนนั้นฉันได้คบกับสามีได้ 2-3 ปี และเพิ่งรู้ว่าฉันได้ตั้งครรภ์ได้ 4 เดือน ทางสามีได้พาพ่อแม่มาสู่ขอตามประเพณีตามปกติ พอหลังจากพิธีจบ ฉันได้ย้ายไปอยู่บ้านสามีอีกจังหวัดหนึ่งของภาคอีสาน เมื่อนั่งรถมาพักใหญ่กว่าจะถึงบ้านสามีก็หัวค่ำเข้าแล้ว ก็รู้สึกเมื่อยมาก เลยขอสามีเดินเล่นแถวบ้าน สามีก็บอกว่าอย่าไปไกล ขนของเสร็จเดี๋ยวมากินข้าวกัน แม่กำลังทำอาหารใกล้เสร็จแล้ว ฉันก็พยักหน้าตอบไป พอเดินไปแล้วรู้สึกว่าอากาศดีมาก เพราะมีแต่ทุ่งนาต้นไม้และบ้านในละแวกนั้นก็อยู่ไกลกันพอสมควร เดินไปได้สักพักก็สังเกตเห็น กระท่อมเล็กๆ รอบกระท่อมก็มีแต่หญ้าเหมือนไม่ได้ทำความสะอาดรอบๆเลย อากาศดีนะ แต่ทำไมมองไปแล้วรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ค่อยออก เหมือนมีดวงตาจับจ้องอยู่ด้วย รู้สึกกลัวแบบบอกไม่ถูกจึงรีบเดินกลับบ้านทันที ขณะที่กำลังกินข้าว ฉันเลยถามสามีไปว่ากระท่อมนั้นกระท่อใคร แม่สามีเลยถามว่าเดินเข้าไปหรออย่างตกใจ ไม่ค่ะ แค่ยืนมองอยู่ไกลๆ ฉันกล่าว สามีเลยพูดดักแม่ของเขาไปว่าอย่าพูดเรื่องงมงายให้ฉันกลัว ฉันยิ่งท้องอยู่ เขาบอกแม่เขา พอได้ยินอย่างนั้นฉันก็ยิ่งอยากรู้แล้วสิ กระท่อมนั้นมีคนสติไม่ดีอยู่ อย่าเข้าไปใกล้ระอันตราย แม่เตือน ฉันจึงพยักหน้าตอบรับ กินข้าวเสร็จ สามีเลยเตรียมที่นอนให้ฉัน ส่วนแม่เอากับข้าวไปให้พ่อที่ไร่แล้วน่าจะนอนไร่ด้วยเลย สามีบอกว่าบ้านหลังนี้พ่อแม่ไม่ค่อยได้อยู่หรอก ส่วนมากอยู่แต่ไร่ เฝ้าสวน พอรู้ว่าจะกลับ แม่ก็มาทำความสะอาดให้ พอมองไปนอกบ้านก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย นอกจากเสียงแมลงที่เป็นระยะระยะ ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จนถึงเวลาเข้านอน พอหลับตา เหมือนจะเห็นคนอายุเยอะยืนมองอยู่หน้าบ้านด้วยสายตาที่เอาแต่จ้องท้องของฉัน แล้วเดินเข้ามาลูบท้องฉัน และฉันก็ตกใจจนฉันสะดุ้งตื่น ฉันรีบปลุกสามีที่นอนอยู่ข้างๆทันที ด้วยความกลัว สามีจึงลุกขึ้นมาปลอบฉันว่ามันคงเป็นแค่ฝัน และบอกให้ฉันนอนต่อ พร้อมกอดฉันไว้ ถึงจะว่าอย่างนั้น ฉันก็นอนไม่หลับทั้งคืนอยู่ดีจนสว่าง เช้ามาจึงได้นอนกลางวันเอา พอนอนไม่หลับแบบนี้มา 2-3 วัน แม่เลยพาเข้าไปทำบุญที่วัดป่าแถวบ้าน สามีบอกว่าหลวงปู่วัดนี้ชาวบ้านนับถือกันมากเลย แกมีลูกศิษย์เยอะ ฟังพระสวดมนต์ ตักบาตร ไหว้พระแล้ว ก็ปล่อยปลาแล้วคิดว่าจะกลับเลย ขณะกำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน มีลูกศิษย์หลวงปู่คนหนึ่ง รีบวิ่งมาบอกฉันว่า ระวังตัวให้ดีหลวงปู่ฝากมาเตือน พร้อมถือขวดน้ำมนต์ขวดใหญ่กับกระดาษหนึ่งใบที่มีบทสวดสั้นๆอยู่หนึ่งบท ยื่นมาให้ฉัน เอาไปอาบพร้อมอ่านบทสวดนี้ไปด้วย พอหลังจากที่ได้น้ำมนต์มาฉันก็อาบและสวดมนต์ตามที่หลวงปู่บอก ตกดึกฉันก็เริ่มนอนหลับ ไม่ฝันแบบเดิมแล้ว แต่ก็ได้ไม่นาน พอน้ำมนต์หมด ฉันก็กลับมาฝันแบบเดิม แต่รอบนี้เหมือนมันจะเอามือทะลวงเข้าไปในท้องของฉันเลย เลือดอาบเต็มตัว ฉันตื่นมาด้วยความเหนื่อย เหงื่อไหลเต็มตัว วันต่อมาฉันก็นอนไม่ได้อีกแล้ว จนสามีเริ่มเป็นกังวล พอสายสายสามีจึงอาสาไปซื้อกับข้าวที่ตลาดมาให้ ฉันเลยตอบตกลงไปเพราะรู้สึกเพลียมาก เพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืน ขณะรอสามีเหมือนจะเห็นคนเดินผ่านหน้าบ้านไป ลักษณะท่าทางเหมือนในฝันฉันมากเลย แต่พอคิดไปแล้ว สว่างขนาดนี้ผีคงไม่ออกมาหรอก น่าจะคนแถวนี้แหละ ฉันน่าจะคิดมากไปเอง ยิ่งเบลอๆอยู่ด้วย สักพักสามีก็มาพอดี ฉันก็กินข้าวที่สามีเตรียมให้ พออิ่มแล้วก็รู้สึกง่วงขึ้นมา เลยกะว่าจะไปเอนหลังสักหน่อย ฉันเดินไปหยิบหมอนมานอนหน้าบ้านที่มีแคร่ เพราะค่อนข้างอากาศดีลมพัดเย็นๆใต้ต้นไม้ พอหลับไปแล้วฉันได้สะดุ้งตื่นเพราะเหมือนมีมือใครไม่รู้มาลูบท้องของฉัน พอลืมตามองก็เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังลูบท้องฉันพร้อมมองมาที่ท้องฉันอย่างสยดสยอง ฉันรีบผลักผู้หญิงคนนั้นออกพร้อมกรีดเสียงดัง ทั้งโยนหมอน โยนกระเป๋าใส่มัน จนสามีรีบวิ่งมาดูพร้อมหาไม้ไล่ ก่อนที่มันจะไปมันก็หัวเราะออกมาเสียงดังพร้อมวิ่งหนีไปทางกระท่อมเก่าหลังนั้น สักพักฉันก็ปวดท้องขึ้นมานิดหน่อย สามีได้ยินดังนั้นแล้วจึงรีบพาฉันไปหาหมอในเมืองทันที ตอนนั่งรถไปโรงพยาบาลสามีดูเคร่งเครียดมากจนเหมือนจะเห็นน้ำตาเขาคลอ เพราะเขาอยากมีลูกมากเมื่อรู้ว่าฉันท้องเขาดีใจมากเลยแหละ พอถึงโรงพยาบาลฉันก็ได้รับการตรวจร่างกาย หมอบอกว่าที่ปวดแบบนี้อาจเกิดเพราะที่มดลูกขยายตัวตามปกติ แต่เหมือนจะมีความเสี่ยงแท้ง เหมือนจะมีภาวะเสี่ยงที่จะตกเลือดระยะแรกไม่อันตรายมาก แต่ดีมากแล้วที่มาตรวจเร็ว จึงได้รับการรักษาทัน หากช้าไปกว่านี้คงแย่ หมอจึงให้นอนโรงพยาบาลดูอาการก่อนสักระยะ หลังจากย้ายนอนห้องพิเศษ สามีจึงขอออกไปโทรบอกแม่ของฉันและแม่ของเขา ฉันกลัวแม่ฉันจะตกใจ เลยไม่ให้สามีบอกว่าเจออะไรบ้าง ให้บอกแม่ว่าแค่แพ้ท้องปกติก็พอ ส่วนแม่เขา เขาเล่าให้ฟังหมดเลยค่ะ ตกเย็นแม่สามีก็มาเยี่ยมฉันพร้อมกับข้าว ผลไม้มาฝากฉันและสามีฉัน แม่ก็มาเล่าพอสามีฉันโทรไปบอกอย่างนั้น พอได้ยินจึงเกณฑ์เพื่อนไปบุกกระท่อมยายมีทันที เมื่อเข้าไปแล้วข้างในเหมือนมีการทำไสยศาสตร์ มีสายสิญจน์ มีเครื่องในหมูเลือด พร้อมจับยายลีไปส่งตำรวจ น่าจะส่งโรงพยาบาลบ้า ฉันมองหน้าสามีคิดว่าเขาจะขัดแม่ไหม แต่เหมือนรอบนี้เขาจะนั่งฟังเงียบๆ แม่เลยบอกต่อว่ายายลีแกเล่นไสยศาสตร์ครั้งแรก คือทำเสน่ห์ใส่สามีของแก เพราะสามีแกเป็นคนเจ้าชู้มาก หลังจากนั้นแกก็เริ่มศึกษาแบบจริงจัง เริ่มรับขันผี เริ่มเป็นหมอผีเอง รับทำเสน่ห์ และก็พิธีสาปแช่งต่างๆ พอนานๆเข้าของย้อนเข้าตัวแก เริ่มจากที่แกไปกินเป็ดไก่ชาวบ้าน และสาวที่ตั้งครรภ์ก็มาตาย บ่อยๆเข้าชาวบ้านจึงเอาพระมาปราบแก แกก็หายไปพักใหญ่ๆ แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่เห็นแกบ้างชอบลับๆล่อๆ ที่บ้านที่มีหญิงสาวที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ และได้ยินมาว่าแกเป็นปอบชอบกินเด็กทารกด้วย พอได้ยินดังนั้นแล้วฉันก็ตกใจมาก ก่อนวันที่จะออกจากโรงพยาบาลสามีก็ไปเก็บของแล้วมารับฉันกลับไปกรุงเทพทันที สามีได้เช่าบ้านใกล้ที่ทำงานเขาไว้ ระหว่างทางสามีก็เอาแต่ขอโทษฉันที่พาฉันไปเจออะไรแบบนี้ เขาสัญญาว่าจะไม่พาฉันกับลูกกลับไปอีก ถ้าพ่อแม่อยากเจอหลานก็จะให้พ่อแม่มาหาที่กรุงเทพเอง หลังจากเหตุการณ์นั้น เขาบอกกับฉันว่าเขารู้สึกเหมือนเกือบจะทำให้เขากับลูกไม่ได้เจอกัน เผลอๆ อาจจะไม่มีฉันในวันนี้ด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็เข้าวัดบ่อยมากขึ้น ทั้งปล่อยนก ปล่อยปลา เรื่องนี้ก็ผ่านมา5 ปีแล้ว ลูกฉันก็เริ่มโตแล้วพอมาคิดดูถ้าฉันเสียลูกไปในตอนนั้น ฉันจะอยู่ยังไงนะ ถ้าหากฉันตายไปละสามีจะเป็นยังไงบ้าง พอเริ่มไม่คิดอะไรแล้วก็อยากออกมาแชร์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวให้เพื่อนๆได้ฟังกัน